กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ มาวันนี้นะคะได้ เอ่อเจอแนวทางใหม่ๆนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ yasothara ไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยนะคะ วันนี้ติดสอนทั้งวันนะคะ ก็มี แต่ระดับอาจารย์ในระดับปริญญาเอกในระดับด็อกเตอร์นะคะ ที่จะเดินทางไปประเทศฮังการีนะคะ ได้มาปรึกษาในเรื่องของหลักการนำเสนองานทางวิชาการ หลักการ present แล้วก็ paper ต่างๆ ตลอดจนถึงช่วยให้ดู paper ที่จะตีพิมพ์ แล้วก็ช่วยกล่าวให้ด้วยในการต่อเติมนะคะ ให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ก็วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้เหนื่อยมากเลยก็ไปกายภาพบำบัด <laughs> กายภาพ <laughs> ไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไป ทำสปานะคะมาแล้วก็รู้สึกว่าผ่อนคลายนิดหนึ่งนะคะ ก็ มาทักทายยามเย็นนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการเดินทางของชีวิตนะคะ ซึ่งทำให้อาจารย์เนี่ยเกิดความเข้าใจว่าไม่ว่าแต่เราจะเกษียณอายุราชการออกมาแต่หนทางถ้าเรายังไม่ตายมันก็ยังต้องไปนะคะ ก็ยังต้องไปนะคะ คนเราจุดจบอยู่ที่ความตาย ถ้าตายแล้วก็ไม่ต้องทำงานเนาะ แต่ถ้ายังไม่ตายนั้นลมหายใจยังมีอะไรอะไรก็ยังมีนะคะ ดังนั้นการเดินทางเหล่านี้ก็ยังต้องมีอยู่นะคะ ความหวังความคิดเป้าหมายนะคะ สิ่งที่จะต้องทำก็ยังต้องมีอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ อาจารย์ก็เลยมี ความคิดในเชิงลักษณะการเดินทางของชีวิตนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของระยะเวลานะคะที่เหลือน้อยลงทุกที ในระยะเวลาของเราที่เหลือน้อยลงทุกทีเนี่ยเราจะทำอะไรให้กับตนเอง ชุมชนสังคมและประเทศชาติบ้าง และคนรอบข้างของเราได้มากกว่าหนึ่งอย่างหรือไม่นะคะ ถ้ามีก็แปลว่าคุณประเสริฐที่สุดแล้วนะคะ ปรบมือให้ตนเองรัวๆนะคะ คนใกล้ตัวของเรานะคะ เริ่ม ที่จะหายไปทีละคน จากไปทีละคน ไม่จากเป็นก็จากตายนะคะ ไม่ว่าแต่พ่อของอาจารย์เองก็ยังต้องจากไปด้วยความตายนะคะ ท่านไม่ได้อยู่กับเรานะคะ และทุกคนก็เริ่มแก่ชรา แม้แต่ตัวของอาจารย์เองนะคะ ก็เริ่มแก่เริ่มชรานะคะ เราอาจจะกำลังปราศจาก เราอาจกำลังจะจากทุกคนไป หรือทุกคนอาจกำลังจะจากเราไปด้วยระยะเวลาอันจำกัด ดังนั้นคนใกล้ตัวจึงเริ่มทยอยหนีจากสัจธรรมอันเนี้ยเป็นของจริงนะคะ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาอยู่อย่างนี้แล้วเราจะเห็นได้ถึงร่างกายนะคะ ที่ค่อยๆเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาจากวันจากเดือนจากปี เราได้รักษาใจของเรานะคะ เราได้รักษาใจของเราให้ มีความสุขและเราได้รักษาใจของเราให้ happiness นะคะ ใน ทางธรรมะได้มากเพียงใด นะคะ ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจอย่างชัดเจนว่าอดีตอันเลวร้ายนะคะ ที่ผ่านมามันไม่ได้ช่วยอะไรเราได้ แต่ปัจจุบันในการกำหนดจิตและเดินต่อไปอย่างถูกต้องนะคะ อย่างถูกต้องอย่างมีสติเป็นตัวกำหนดให้เราได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นความสำเร็จนะคะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่าหลงนะคะ อย่าหลง เพราะความสำเร็จไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก ทุกอย่างเป็นเพียงภาพมายา ที่เราจะต้องประสบพบเจอและจากไป ถ้าคนยังไม่พบก็แสวงหาจนพบ เมื่อพบแล้วก็ผ่าน ผ่านแล้วก็จาก เมื่อจากไปแล้วมันจึงกลายเป็นอดีตนะคะ เมื่อวานเราได้รับรางวัลนะคะ เราคงไว้ซึ่งความสุขและก็ความปลาบปลื้มยินดีทุกคนปรบมือให้ จากสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งชีวิต แต่พอมาในวันนี้เมื่อวานได้กลายเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ความจริงมันเป็นเช่นนี้เอง ไม่เกินหนึ่งร้อยปีก็ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ดังนั้นใช้ชีวิตของตนเองให้มีค่า แล้วก็ใช้ลมหายใจของตนเองให้มีค่า ไม่ควรใช้ชีวิตของเราไปโกรธไปเกลียดไปเครียดแค้นพยาบาท เพราะเราคงไม่มีเวลาอยู่บนโลกใบนี้นาน ดังนั้นอย่าทำในเรื่องที่ไร้สาระ แต่จงทำในเรื่องที่มีสาระเถิด แล้วเราก็จะเป็นสุขคนรอบข้างก็จะเป็นสุข แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีคุณค่ามีประโยชน์ แม้แต่คุณอยู่นะคะ เขาก็จะคิดถึงคุณ เมื่อคุณจากไปนะคะ หรือตายไปแล้วก็ตาม เขาก็ยังคิดถึงคุณ ทุกคนก็จะยังคิดถึงคุณ เหมือนคุณเป็นบุคคลในตำนานที่สร้างรอยยิ้ม สร้างคุณค่า สร้างอะไรให้กับโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ ไม่ใช่ตายไปแล้วไม่มีใครเขาอยากที่จะคิดให้เปลืองสมองเลยนะคะ ดังนั้นความดีมันมีคุณค่าในจิตวิญญาณเสมอนะคะ ให้คุณค่าทางจิตวิญญาณนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ